ท่านพระมหาดร.บุญสงค์ อินทวีโร เจ้าอาวาสวัดโพธิวงศ์ ขอเจริญพร คุณครู และนักเรียน โรงเรียน กันทรอมวิทยาคม ก็ต่อไปขออาราธนานิมนต์ท่านพระมหาดร.บุญสงค์
รักษาการเจ้าคณะอำเภอขุนหาญ วัดบ้านศรี พร้อมทั้ง ขอเจริญพร คณะครูอาจารย์ โรงเรียน กันทรอมวิทยา ทุกๆคนทุกท่านพร้อมทั้ง ดีกว่ากันระหว่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงใครมีสติ มากกว่ากันเนี่ยเป็นการฝึกว่าระหว่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะครับ เป็นการฝึกนะ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายใครมีสติมากกว่ากัน เพราะคำว่าสติอะไรโยมทองชื่อโยมทองสุขแทนคำนะบ้านอยู่ที่ติดกับวัดนะอันนี้ชื่ออะไรครับ
ธนากร ดาวสิงห์ครับ
ธนากรดาวสิงห์ชื่ออะไรครับ
ธีรชัยปัญญาครับ
ครับ
สิทธิพลใจมนครับ
สิทธิพลใจมนนะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุวรรณวัฒน์
สุวรรณวัฒน์ ชี้ทั้งสองเลยครับตา หู จมูกปาก ตา หู จมูก ปาก ปากจมูกหูตาแล้วแต่หลวงพ่อจะพูดคือสลับไปสลับมาให้เรามีสติคือฟังคำพูดที่หลวงพ่อพูดก็แล้วกันถ้าเรามีสติเราจะทำไม่ผิดพลาดเลย จมูก <laughs> คนไหนผิดเอาปากจมูก หู ตาหูจมูก ตาหู ถูกไหม เด็กนักเรียนมองรู้ด้วยนะ <laughs> มองรู้ด้วยคนไหนผิดเราต้องบอกเลยนะว่าคนไหนผิดเพราะว่าเป็นการฝึกสติด้วยนะ อ้าวตา <laughs> ปากหู จมูกตา ตา ปากจมูกหู หู ตาปากจมูก จมูกปาก ปากตาหูจมูก จมูกหูตา ปาก ปากหู จมูกตา จมูกปาก ตาหูจมูกปาก ปาก หูจมูกตา จมูกตา เดี๋ยวพระอาจารย์หรือหลวงพ่อ เปลี่ยนใหม่ก็คือ เด็กนักเรียนทุกคน แถวตรง ยกมือสองข้าง คนไหน คนไหนเมื่อกี้ ไปแล้วไปแล้ว มีสติแถวตรง มีสติยกมือขวา เอามือลง จะไม่ได้เอามือลง มีสติเอามือลง มีสติยกมือสองข้าง เอามือลง มีสติเอามือลง มีสติบิดทางขวา ขวา ขวาขวา บิดไปทางซ้าย <laughs> ไม่มีสติแล้วเนี่ยหมดแล้ว เอามือขวาลง เหลือสี่เหลือสามคนนะ มีสติยกมือซ้ายขึ้น มีสติบิดไปทางขวา บิดขี้เกียจนะฮะมีสติบิดไปทางซ้าย เอามือลง มีสติเอามือทั้งสองลง มือขวาจับไหล่เพื่อน มีสติเอามือขวาจับไหล่เพื่อน เอามือลง มีสติเอามือลง นี่ก็เรียกว่าเป็นการฝึกสติก็คือสามคนนี้ เรียกว่ามีสติที่เรียกว่า เข้าไป สองคนเหลือเด็กชาย ปวริศ จะเล่นเกมกับ อยู่ที่ราชวังของพระราชาทีนี้ มีบุรุษท่านหนึ่งนำดอกบัวเนี่ยไปถวายพระราชาครับ ไปถวายพระราชาและพระราชาก็เรียกนางกำนัลทั้งหมด20
จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา วินาสตุมาเต